ช่วง Take Car Take Care สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สมายสมายใช้แล้วยิ้ม
สวัสดีครับ ผมยอดนะครับสำหรับวันนี้ช่วง Take Car Take Care เนี่ยเราจะพามาเจอกับเรื่องน้ำกลั่น เห็นเขาบอกว่ามันมีทั้งของแท้ของเทียม ทีนี้เนี่ยวันนี้ก็จะพามาดูว่า ไอ้เจ้าน้ำกลั่นแท้น้ำกลั่นเทียมของจริงของปลอมเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มันใช้ประโยชน์ยังไง เราจะพาไปเจอผู้รู้ที่นี่เลย
ทำอะไรอยู่ครับยอด
เอ้าพี่ปอนสวัสดีครับพี่ปอน
สวัสดีครับ
ผมกำลังดูแบตอยู่พอดีว่ารถผมเนี่ย เปลี่ยนแบตมาแล้วทุกอย่างใหม่หมดเลยแต่พอเติมน้ำกลั่นไปปั๊บเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าไฟมันไม่ค่อยนิ่ง ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเล่าให้ผมฟังได้ไหมปรึกษาหน่อย
อืม ถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบแบตเตอรี่เนี่ย เป็นไปได้ที่อาจจะเกิดจากการใช้น้ำกลั่นที่ไม่ได้มาตรฐานครับผม เพราะว่าน้ำกลั่นเนี่ยมันจะมีอยู่หลายเกรดด้วยกัน
ครับ
ครับ ก็ต้องดูดีๆครับ ว่าสำหรับ ยี่ห้อที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ยี่ห้อทั่วๆไปที่หาได้ตามท้องตลาดทั่วไป
อ๋อ
แต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ต่างกันอยู่ คุณยอดเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้ำกลั่นปลอมกับน้ำกลั่นแท้เนี่ยต่างกันยังไง
ผมเห็นพี่ปอนถือเครื่องอยู่ในมือครับไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรบ้าง
ครับ นี่แหละครับคือตัวที่จะเอามาวัดว่า น้ำกลั่นแต่ละอย่างแล้วก็น้ำทั่วไป
ครับ
ในท้องตลาดเนี่ยนะครับ จะมีค่าการนำไฟฟ้า
อ๋อ
มากน้อยแค่ไหนอันไหนที่เหมาะสำหรับการใช้กับหม้อแบตเตอรี่รถคันโปรดของเราค่านำไฟฟ้าของน้ำกลั่นที่มีคุณภาพมาตรฐานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะต้องมีค่า ศูนย์ถึงหนึ่ง เท่านั้นเองถ้ามากกว่านั้นเนี่ยก็คือเอาสายไฟไปจุ่มก็ช็อตอย่างเดียวเลยครับ
โอเค อ๋อ ดูด นี้น้ำ
ครับอันนี้เป็นน้ำก๊อกประปาทั่วไปนะครับ ค่าก็จะอยู่ประมาณสัก
อ่า
สองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าสองร้อย
อืม ทีเนี้ยพี่ปอนหน่วยเนี่ยครับหน่วยมันมันเป็นอะไรนะครับพี่
เป็นไมโครซีเมนส์ครับก็คือเป็นค่า
อ๋อเหมือนค่าวัดไฟนะ
การนำไฟฟ้าต่อไปเป็นน้ำดื่มบรรจุขวดทั่วไปที่เราดื่มๆกันเนี่ยครับ
ที่เรา โอ้โห
คราวนี้เยอะเลยครับสี่ร้อยกว่าๆเลยที่เยอะเพราะว่าน้ำบรรจุขวดบางชนิดเนี่ยเป็นน้ำแร่
ก็ค่าไม่ธรรมดาครับ ครับ
คือจะมีแร่ธาตุอยู่ในนั้น
ครับ
เหมาะสำหรับการดื่มผมและทีนี้ดูน้ำกลั่นที่มีคุณภาพนะครับผม
จะเห็นว่าค่าเนี่ยแค่นี้ก็ชัดแล้วอ่ะ
ครับผมค่าจะนิดเดียวครับเบียดเบียดศูนย์นิดเดียวแล้วที่สำคัญเนี่ยเวลาเราจะดูน้ำกลั่นที่มีคุณภาพนะครับที่ฉลากเนี่ย
อ่า
ก็จะต้องมีบอกวันที่ผลิต สถานที่ผลิต
อืม
แล้วก็คุณสมบัติของน้ำกลั่น
พี่ปอนครับทีเนี้ย
ครับ
ไอเนี่ยมันน้ำอะไรครับ
อ๋อท่านนี้นะครับเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ
เอาเหรอ
ซึ่งมีความเป็นกรดสูง
นี่น้ำยาล้างห้องน้ำเหรอครับ อ๋อมิน่าล่ะสีนี้ถึงเข้มปัดเลยนะพี่
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าถ้าน้ำกลั่นแบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานเนี่ย
อ่า
ต้องมีค่า พี เอช ที่เป็นกลางคือไม่มีความเป็นกรดหรือว่าเป็นด่าง
ครับ งั้นต้องเอากระดาษลิตมัสครับไปลองจิ้ม
ก็สีของกระดาษต้องไม่เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ
โอ
สีกระดาษต้อง
้
เหมือนเดิม อย่างที่เรียนไว้ว่าถ้าน้ำกลั่นที่มีคุณภาพมาตรฐานก็คือค่า พี เอช จะต้องเป็นกลางไม่เป็นกรดหรือว่าเป็นด่าง
ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปอนมากๆเลยครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แล้วน้ำกลั่นเดี๋ยวผมจะเอากลับไปเติมที่รถเอาแค่ดูดน้ำกลั่นเก่าออกแล้วก็เอาเนี้ยเติมลงไปและสำหรับครั้งหน้าเนี่ยทีมงานจะพาไปพบกับเรื่องอะไร รับรองว่าข้อมูลแน่นๆเนียนๆเหมือนเดิม และเจอกันครั้งหน้าวันนี้ไปแล้ว
ช่วงดูดวงดูรถ
สวัสดีครับ ช่วงดูดวงดูรถกับคุณทองอัศนีนะครับในอาทิตย์นี้คำทำนายสำหรับเดือนตุลาคม ในหัวข้อที่ว่าราศีใดจะมีโชคเรื่องการงานได้เปลี่ยนงาน ได้เงินเดือนดีขึ้นราศีใดให้ระวังว่าจะตกงานเราจะพูดถึงคนที่ดวงดีก่อนนะครับในเดือนตุลาคมนี้ราศีที่มีโชคเรื่องการงานได้แก่ราศีเมษครับหรือท่านที่เกิดระหว่าง ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับใบแรกก็ปรากฏชัดเจนอยู่แล้วนะครับเป็นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบจะเห็นว่าเป็นรูปทหารแบกดาบหนีออกมาจากค่ายก็คือการปลีกตัวแยกตัวออกมาและที่แน่ๆก็คือมีเจ็ดเหรียญเป็นใบที่สอง เจ็ดเหรียญนี้ก็คือเรทอัตราเงินเดือนในระดับมาตรฐานนะครับคือพวกเงินเดือนปริญญาตรีทั่วทั่วไปนะครับและไพ่ที่ออกมาชัดเจนมากเลยคือไพ่ Temperance เปลี่ยนงานย้ายงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีไพ่แนวโน้มของการเปลี่ยนงานถึงสองใบ ราศีที่มีแนวโน้มว่าจะตกงานนะครับคือชาวราศีมีนนะครับคือท่านที่เกิดระหว่าง ยี่สิบ กุมภาถึง ยี่สิบ มีนานะครับจะเห็นว่า The Fool เนี่ยมันเป็นเลขศูนย์ มันเป็นไพ่ว่างงานแต่ไพ่ตัวอื่นๆไม่เสริมเลยใบที่สองก็เป็นเจ็ดถ้วยคือถ้วยเนี่ยมันไม่ค่อยส่งดวงเรื่องงานเขาเรียกภาวะนิ่งเฉยนี่ก็เป็นคำทำนายของสิบสองราศีในเดือนตุลาคมในช่วง ดูดวงดูรถกับคุณทองอัศนีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวต่างๆที่นำมาฝากในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะ พบกับรายการ Autofocus ได้ใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ